สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายในคืนนี้นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ เอาเกมเริ่มดูว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง
Smith Rowe. Kearney.
แล้วซัดเองครับ
ยิงได้ไม่หนักครับ
Timber.
ยังคุมได้อยู่
Gabriel.
เปิดขึ้นหน้ามา
Eze.
บอลวางไปถึง
Now it's Saka.
ปาลูเองครับไหลข้างในมาซัดละครับ ก็ติดบล็อก
Kearney. Merino.
ซัดลูกนี้ ยัง
Smith Rowe. Smith Rowe.
เปิดยาวไปหาโอ้โหบล็อกไว้ทันการเลยครับ ผู้ตัดสินให้ลูกฟรีคิกแล้วครับ มันจงแต่ก็ไม่ดีพอครับ
Sessegnon. Now it's Wilson. Wilson!
มันโดนไม่เต็ม ไม่แม่น
Now it's Iwobi.
ซัดเอง
Goal! Fulham! A goal at a really telling moment.
โอ้โหยิงเฉียบขาดมากครับ
โอ้โหทีเด็ดจริงๆเลยครับ
เสียบอลแล้วครับ ทิ้งมาข้างหน้า จบครึ่งแรกเลยครับ โอกาสก็ซัดเลยครับ ไม่ดีพอครับ
โอ้โหเฉียดฉิวจริงๆครับ
Gabriel.
เคลียร์ได้ครับ หาลุยขึ้นมา
Trossard!
ติดเซฟครับ
เซฟสวยเลยนะครับ
Oh.
บอลถึงแล้วครับ
Smith Rowe.
ซัดเลยครับ ต้องเซฟเลยครับ
เซฟสวยจริงๆครับ
And here's Saka.
ซัดเลยครับ โอ้โหตีเสมอไม่ได้โอ้โห
That was extremely good focus from the keeper, and it could turn out to be quite a significant moment.
ผลอันตรายแล้วครับ
Trossard.
ซัด โอ้โหไม่พลาดครับ ลูกเก่งเขาเลยนะลูกอย่างนี้
ยิงเด็ดขาดจริงๆนะครับ
ลูกนี้โอ้โหเอาครับ ดึงจังหวะ ยิงเลยครับ โอ้โหกาทองเลยหลุดลอยเลยครับ
Saka has delivered a really costly miss. It could have been their last chance to win it.
เรียกว่าอันตรายแล้วครับ
Nwaneri.
สัตว์เองครับ จนได้เลยครับขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โดนบังด้วยครับจะเห็นอีกทีนี่เหลียวไปก็ได้แค่มองตามบอลแล้วครับ
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect. What an introduction.
ต้องโดนดักไปได้ ลงมาตั้งข้างหลังแล้วครับ อ้าวลูกนี้โอ้โหพระท่าอาครับ
Adama Traore. Adama Traore!
โอ้โหไม่พลาดครับ ตีเสมอได้ครับโอ้โห กลับคืนสู่เกมแล้วครับ
Well, when the game's played like that, it's made to look very simple. You know, I love watching football like this. Easy, effective, 1-2 and bang. Thanks very much.
มาเท่ากันใหม่แล้วครับ
Zubimendi. White. Saka.
ยิงมาแล้วก็ โอ้โหแล้วเหมือนฝันเลยครับมาจนได้ ก็จนได้อย่างนี้ครับโอ้โห
โอ้เฉียบคมจริงๆครับกดลูกนี้ครับ
Arsenal take what
แล้วก็ จบเกมเป็นว่าเฉือนกันแบบสนุกเลยครับ